ส่องโปรไฟล์ว่าที่สามีเบนซ์ปุณยพรหล่อรวยดีกรีเจ้าของโรงแรมดังพัทยา ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยพรพูนพิพัฒน์หลังจากที่หวานใจไฮโซแก๊ปนักธุรกิจหนุ่มดีกรีทายาทโรงแรมดัง จังหวัดชลบุรีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางปารีสท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องยินดีจากเพื่อนๆดาราและแฟนๆมากมาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักแก๊ปวิทนาถหนุ่มคนนี้คือใครกัน ถึงสามารถพิชิตครองใจสาวเบนซ์ได้อยู่หมัดสำหรับคุณแก๊ปวิทนาถวัฒนกุลทายาทรุ่นที่ 2 ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Royal Cliff Hotel พัทยา โรงแรม 5 ดาวเก่าแก่ที่เข้ามาบริหารด้วยวัยเพียง 40 ปี และเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งในระดับอายุ 35 ปีขึ้นไป และเป็นอันดับที่ 135 ของโลกตามสถิติอย่างเป็นทางการของ World Record